ก่อนที่จะไปเริ่มในคู่ระหว่างทางด้านทีม
你行你行你上你上。
Secret กับนิกมาดูคู่นี้ก่อนครับเวอร์โปเอ็ม ยกเทเลกันในซีดไปครับ เนเธอร์บลานบอลดิคลิปเครื่องไว้แล้วก็ตูดเลือดมาต่ออีกทีครับ ทางด้านโดของไลเลดแตกพ่ายผม ฝั่งด้านโนวันก็ไม่รอดฮะ เนเธอร์บลานเปิดไปนะผมที่ด้านของฝั่งลูบิกครับ แบลซอฟใส่เข้ามา ยิงกดดันย้ำต่อสูบเลือดไปแล้วก็ละลายครับผมเจ็บฮะเดินถอยไม่ได้ผมเจอดิคลิปแล้วก็ ตัวของไรเดรนฮะสกอร์2-2ครับเวอร์โปเอ็มพาย มีมาเป็นไอรอนวูดทรีครับทางด้านตัวของเพียว โอ้เอ็กนาโดนดูดเลือดย้ำครับไวเปอร์สไตล์เหยียบเอาไว้ฮะ เนเธอร์บลัดอัดลงย้ำต่อครับผมและทางด้านตัวของโนวันดูดเลือดสู้ครับ ดูดเลือดสู้ไม่ไหวผมพิษมันแรงเกินครับแล้วก็ตายไป3-3ครับ แปลสอบไม่ถึงครับผม ตื้นไปหน่อยครับแล้วตอนนี้ก็ เคลียร์นั่นซัมมอนเป็นซัมมอน เคลียร์ไปแทนก่อนครับเพราะว่าทางด้านตัวของโซโล่กับไซอย่างนี้จะตายเอาฮะสเปกเตอร์เปิดฮอนมาไล่เก็บการผมส่วนด้านของไวเปอร์รอดไปได้ผม จับยกเทเลคาเนซิสไปดูดซุปเลือดพี่เอ็กนาครับเอ็กนารอดไปได้ฮะ ดีคลิปเครื่องตัวเองไว้ทางด้านของฝั่งสเปกเตอร์เข้ามาตีไม่ได้ฮะดีคลิปเครื่องมันไว้ครับ ดูดซึมเลือดกันไปไลเลส ถอยออกมาก่อนครับ ฝ่ายนั้นในแบลซอฟระเบิดใส่เต็มผมเรียบร้อยละลายครับมาสลี่เดินผ่านดงระเบิดแอคสับหัวแตกนะครับ แอคมาแบบเพลินเลยครับช่วงทามมิ่งสับหัวแตกสองครับ ไปผมแบทเทิลนังเกอร์เบอร์เซอร์เกอร์คอดึงไว้เนเธอร์บลาแล้วดูดเลือดมาต่ออีกครับผมแล้วก็สับแตกครับคิลลี่สเปย์ครับ เสียงสับนี่มันแน่นจริงๆสกอร์เป็น8-4ครับ ระเบิดย้ำลงต่อผมทางด้านของเจมส์ครับเรียบร้อยฮะ ด้านนี้ไหลขึ้นมาผมโนวันจัดการไปครับคิลลี่สเปย์ฮะ ทางด้านนี้ระเบิดย้ำลงย้ำต่อเรียบร้อยไปส่วนนั้นสบายลิงไปตายไงเนี่ยน่าจะเหยียบระเบิดตายผมของนั่นซายักครับ ระเบิดเวลานะ โดนระเบิดตายครับ นี่เคยเพื่อไว้แล้วดูดเลือดเพลินๆเลยครับเปิดนั่นโปรนี่ครับเจอระเบิดครับ เหยียบระเบิดรีโมทไม้ครับไป2ชุด มีทางด้านดิสคอร์ดเคลือบอินคริสเมดเวทอีกฮะ นอกจากติดคลิปครับผมใส่หนักจัดเต็มไว้เรียบร้อยแป๊บเดียวแตกครับวินเทอร์เคิร์จับล็อกไว้เชื่อนิ่มๆอีกรอบฮะ เคลือบไปครับผมแล้วก็ระเบิดย้ำต่อไม่รอดผมสับไปอีกหัวที่2ครับ double kill เลโซผมบิงไม่ได้ผมเจอสมอนยิงเดือดอยู่ยิปิตันเคลี้ยงไปฮะ เลโซก็ไม่มีมานาสับแล้วผมทางด้านมาสลีถอยออกได้หรือเปล่าบิงไปเปอร์เซอร์คอผมแล้วก็รอบุตรคุยควงผิวเน้นๆครับ triple kill ของด้านเลโซลูชัน อาร์ติกเบิร์ดยิงเข้ามาเอ็กนาดเบอร์เซอร์ก็คอยไม่ได้ผมหยุดนิ่งกันก่อนครับแล้วก็แบทเทิลทังเกอร์ลง ultra kill ของเรโซลูชันครับ โดนระเบิดไปครับผมเอ้าเลโซข้ามมาสลีครับมัวแต่ดูตามติดชีวิตระเบิดแล้วนี่ระเบิดไว้สองฝ้าฝั่งครับระเบิดเต็มไปหมดครับใช้สมอนนำร่องไปดูดสมเลือดมาครับ ไวเปอร์ผมเจอวินเทอร์เคิร์ดไว้แล้วก็ยิงกดย้ำต่อมาซึกคอดึงมาอีกหนึ่งครับผมสับแตกสับแตกสองครับผมโอ้โหเลโซสับมาเหลือเกิน โดดมาแบรนด์ซอผมอัดหนักกันไปเลโซว่าขอสับแล้วกันเปิดเบนเมลก่อนโคยเพรสเข้าไปและ GG เวลเพลย์ผมตามสไตล์ CIS ครับ17 นาทีจบเกม Triple Kill Beyond Godlike ครับเลโซลูชันครับ ความเพลินๆในช่วงต้นเกมมีแวนการ์ดแล้วก็บิงครับเข้ามาเก็บงานสบายฮะ เดินสับทีละหัวครับผม 22-4 ครับ17 นาทีจบเกมเวอร์ตัสโปรชนะไปครับ อยู่อย่างหวาดกลัวแล้วก็ไม่มีพื้นที่ฟาวแล้วก็สเปกเตอร์โดนปิดงานแบบง่ายๆฮะ